สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้จะมาพูดถึงผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สำหรับการแข่งขันไทยลีกนัดที่ สิบสี่ ผ่านพ้นไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมเนี่ยไล่เรียงสถานการณ์แต่ละคู่แล้วก็มีไฮไลท์มาฝากมีสถิติหลังเกมและก็มีข่าวสารแถมให้ตลอดอยู่แล้วนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ถ้าใครติดตามคงจะทราบกันดีคราวนี้เราจะมาดูหน่อยนะครับว่า ตัวผู้เล่นยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งแต่ละแดนเนี่ยที่น่าสนใจมีใครกันบ้างของแต่ละสโมสรซึ่งใครที่เล่นเกม Fantopy อยู่ก็จะสามารถทราบได้เหมือนกันนะครับว่าทีมยอดเยี่ยมของคุณแต่ละคนที่คุณเลือกเอาไว้เนี่ยได้กี่คะแนนเมื่อคิดคะแนนออกมาแล้วคุณก็จะรู้ว่าสัปดาห์นี้คุณได้กี่คะแนนและอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของการแข่งขันทั้งหมดรวมถึงอยู่ในห้องซุปเปอร์ลีกของคิดไซด์โค้งคุณก็จะทราบเหมือนกันนะครับเข้ามาในห้องผมตอนนี้อ่ะใครยังไม่เป็นเพื่อนกับเรานะครับเข้ามากันได้สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาหรือถ้าเกิดเข้าไม่ได้นะครับนี่เลยเว็บเบราว์เซอร์นะครับเข้าทางอินเทอร์เน็ตสะดวกที่สุดนะครับเปิดผ่านคอมพิวเตอร์แล้วก็สมัครเข้ามาได้เลยคราวนี้กลับมาพูดคุยกันต่อว่าสิบเอ็ดตัวจริงที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับเขาจัดมาเป็นที่เรียบร้อยได้ทั้งหมดสูงถึงแปดสิบห้าคะแนนแปดสิบห้าคะแนนเนี่ยคือสิบเอ็ดตัวที่รวมกันมาเป็นผู้เล่นทำผลงานได้ดีในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยที่ไม่มีการใช้ไอเทม super power ที่เป็นไอเทมคูณสองเลยนะครับแปดสิบห้าคะแนนนี่คือแปดสิบห้าคะแนนเพียวๆและผมเนี่ย จัดไปแล้วเหมือนกันเพียวๆของผมไม่มีการบวก super power อะไรทั้งสิ้นของผมจะได้กี่คะแนนเดี๋ยวมาดูกันส่วนของพวกคุณนะครับลองเช็คจากอันนี้แล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องปรับอะไรบ้างในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดู Fantopy Team of the Week กันก่อนครับสำหรับ Fantasy Team of the Week สำหรับการแข่งขันนัดที่ สิบสี่ ของศึกไทยลีกปรากฏว่าออกมาเป็นแบบนี้ครับระบบ สาม สี่ สาม สิบเอ็ด คนที่ทำคะแนนได้สูงสุดและรวมกันเนี่ยได้ถึง แปดสิบห้า คะแนนครับไล่ตั้งแต่ประตูชัดชัยบุตรพรหมจาก บี จี ปทุม สามกองหลังเนี่ยมีเออร์เนสโตจากสมุทรปราการตูเยสจาก บี จี แล้วก็เคลิชจากบุรีรัมย์แผงกองกลางสี่คนมีจักริดลาตระกูลจากสมุทรปราการทิติพันธ์พ่วงจันทร์จาก บี จี ปทุมเอกชัยสำเรจากโปลิสเทโรและจักรพันธ์แก้วพรหมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนสามแนวรุกกองหน้าครับมีเดนิสมูริโรจากนครราชสีมาบาลอสทาเดลี่จากสมุทรปราการซิตี้และเดเล่กองหน้าจากเมืองทองยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับใครที่ใช้เขาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเก็บได้ห้าแต้มครับโดยในด่านดีกรีทีมชาติไทยในวัยสามสิบสามเป็นเพียงหนึ่งในสองผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทได้ในสุดสัปดาห์นี้ครับโดยในเกมที่เปิดบ้านชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไป สี่ศูนย์ ฉัตรชัยเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีครับทั้งการยืนตำแหน่งการสั่งแผงเกมรับและก็ช่วยทีมปิดจ็อบคว้าแชมป์เลกแรกมาครองได้แม้ยังเหลืออีกหนึ่งเกมแล้วก็ยังเป็นทีมที่เสียประตูน้อยสุดเพียงแค่เจ็ดลูกเท่านั้น ส่วนกองหลังครับเออร์เนสโตนะครับจากสมุทรปราการซิตี้หกคะแนนครับโดยดาวเตะลูกครึ่งไทยสเปนเป็นแบ็กซ้ายที่โชว์ฟอร์มเด่นที่สุดในสัปดาห์นี้เมื่อมีการเติมเกมบุกที่วูบวาบแล้วก็สร้างโอกาสลุ้นประตูให้ทีมได้หลายครั้งก่อนจะทำคนเดียวสองแอสซิสต์ครับช่วยให้เคียวสมุทรนั้นเปิดบ้านชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปถึงสี่ต่อหนึ่งก็เก็บสามแต้มสำคัญขยับขึ้นมารั้งอันดับแปดของตารางและก็ห่างจากโซนตกชั้นในหกแต้ม ส่วนอันเดสตูนเยสครับของ บี จี คว้าไปสิบสามคะแนนครับในสัปดาห์นี้ถือว่าสูงมากเพราะเป็นกองหลังจอมถล่มประตูในวัยสามสิบสามซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ไม่เพียงแต่เกมรับที่ทำหน้าที่ได้ดีครับตูนเยสนั้นยังเป็นทีเด็ดให้กับทีมในจังหวะเล่น set play ก่อนจะยิงคนเดียวสองประตูครับช่วยให้ บี จี ที่เหลือสิบคนเนี่ยเปิดบ้านถล่มสุพรรณไป สี่ศูนย์ แล้วก็ปิดจ็อบคว้าแชมป์เลกแรกได้สำเร็จส่วนเรนาโตเคลิชประกันหลังร่างยักษ์อีกหนึ่งคนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคว้าไปห้าคะแนนโดยเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวโครเอเชียนั้นเป็นหนึ่งผู้เล่นเกมรับที่โชว์ฟอร์มได้ดีนอกจากการยืนปักหลักที่แข็งแกร่งแล้วเคลิชก็ยังสวมบทฮีโร่ครับขึ้นมาโขกประตูชัยช่วยให้ปราสาทสายฟ้าบุกชนะแบงคอกยูไนเต็ดสองต่อหนึ่งช่วยทีมยืดสถิติครับไม่เคยแพ้คู่แข่งทีมไหนเลยเมื่อมาแข่งที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตไม่ว่าจะเป็นรายการใดก็ตามพูดถึงเคลิชครับผมถือว่าเขามีความเป็นมืออาชีพนะครับซึ่งคำว่ามืออาชีพเป็นคำสั้นๆแต่ว่าทำได้ยากมากกองหลังชาวโครเอเชียนั้นรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้ไปต่อกับปราสาทสายฟ้าในช่วงเลกสองแน่ๆท่ามกลางข่าวโด่งดังของบุรีรัมย์ที่เซ็นสัญญาคว้าดีเกากองหลังชาวบราซิลมาทดแทนเขาแล้วแต่เคลิชก็ไม่สนครับไม่น้อยใจไม่งอแงแล้วก็ใส่เต็มทุกวินาทีที่เหลือโฟกัสงานของตัวเองในสีเสื้อบุรีรัมย์ซึ่งนี่คือคำว่ามืออาชีพตัวจริงครับทำเพื่อตัวเองทำเพื่อเป้าหมายของทีมจากนี้จะเป็นอย่างไรจบสัญญาจากลากันด้วยดีหรืออาจจะได้อยู่ต่อเพื่อลงเล่นฟุตบอลถ้วยก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคตและก็เป็นเรื่องของโชคชะตาที่จะนำพาไปแต่วันนี้ใส่เต็มที่ให้กับสโมสรขอทำให้ดีที่สุดก็ควรจะได้รับคำชมครับไปที่กองกลางกันบ้างสี่คนไล่ตั้งแต่จักริดลาภตระกูลของสมุทรปราการคว้าไปหกแต้มครับปีกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจโดยเกมเปิดบ้านชนะชลบุรีถึง สี่หนึ่ง จักริดก็ถือว่าเป็นคีย์แมนของทางโค้ชอิชิอิที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวได้อย่างยอดเยี่ยมมีความเร็วครับเลี้ยงจี้กระชากปั่นป่วนแนวรับฉลามชลได้ตลอดที่สำคัญเนี่ยยังทำประตูในลีกได้เป็นนัดที่สองติดต่อกันด้วยทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับจาก บี จี เก็บไปหกคะแนนซึ่งกัปตันนิวนั้นเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทีมเสมอเช่นเดียวกับเกมนี้ครับก็วิ่งพล่านไปทั่วสนามมีบทบาททั้งเกมรุกและเกมรับพร้อมยิงหนึ่งประตูช่วยให้เดอะแรบบิทนั้นคว้าแชมป์เลกแรกด้วยการเปิดบ้านถล่มสุพรรณบุรีไป สี่ศูนย์ คนต่อมาคือเอกชัยสำเรจากโปลิสเทโรครับคว้าไปถึงเจ็ดแต้มโดยฟูลแบ็กขวาในวัยสามสิบสองเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีทั้งการรับผิดชอบหน้าที่เกมรับฝั่งขวารวมถึงยังหาจังหวะเติมเกมขึ้นไปทำเกมรุกช่วยทีมหลายครั้งด้วยเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ทำแอสซิสต์ให้กับกิรติเขียวสมบัติโมงประตูชัยช่วงท้ายเกมทำให้มังกรโล่เงินนั้นเปิดบ้านชนะระยองไป หนึ่ง ศูนย์ นอกจากจะปลดล็อกคว้าชัยในลีกในรอบ เก้า เกมได้สำเร็จแล้วนะครับยังเป็นนัดแรกในรอบ สิบเอ็ด เกมที่ทีมนั้นไม่เสียประตูรวมทุกรายการด้วยปิดท้ายในแผงมิดฟิลด์ต้องคนนี้ครับจักรพันธ์แก้วพรหมจากบุรีรัมย์ที่คว้าไป หก คะแนนครับห้องเครื่องในวัย สามสิบสอง นั้นทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนับตั้งแต่อเล็กซานเดรกามากลับมาคุมทีมโดยในเกมนี้ก็พาต้นสังกัดบุกชนะแบงคอกไป สองหนึ่ง ซึ่งจักรพันธ์นั้นคอยขับเคลื่อนเกมแดนกลางให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมและก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกแทบทุกจังหวะที่สำคัญครับยังกลับมาทำประตูในลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบสองปีด้วยส่วนกองหน้า สาม คนนะครับฟอร์มฮอตทั้งนั้นเลยครับเดนิสโมริโลจากนครราชสีมาคว้าไปถึง สิบสอง คะแนนโดยกองหน้าชาวบราซิลยังเป็นที่พึ่งให้กับสวัสดิ์แคทได้เสมอครับเมื่อมีประโยชน์ทั้งการพักบอลเก็บบอลและอันตรายทุกครั้งเมื่อบอลอยู่กับเท้าก่อนจะระเบิดฟอร์มทำแฮตทริกครับช่วยทีมแซงชนะตราด เอฟ ซี ได้อย่างเหลือเชื่อเลย สี่ต่อสาม ทั้งที่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยตามหลังอยู่ก่อนถึง ศูนย์ต่อสาม คนต่อมาคือบาลอสทาเดลี่ครับจากสมุทรปราการซิตี้คว้าไป สิบสอง คะแนนเช่นเดียวกันโดยกองหน้าชาวบราซิลเป็นอีกหนึ่งนักเตะของเขี้ยวสมุทรที่กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจเมื่อตลอด เก้าสิบ นาทีเนี่ยเขาใช้ความเร็วและการขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยมสร้างความหนักใจให้กับแนวรับของฉลามชลได้ตลอดก่อนทำแฮตทริกใส่เลยครับช่วยทีมเปิดบ้านชนะชลบุรีไป สี่หนึ่ง แล้วคว้าชัยเป็นนัดที่สามติดต่อกันรวมทุกรายการปิดท้ายต้องกองหน้าคนนี้ครับหายเจ็บกลับมาและฟอร์มดีมากนั่นก็คือแดเล่ของ เอส ซี จี เมืองทองทำไป เจ็ด คะแนนสุน่าแซมบ้านั้นช่วยทีมได้ในเกมนี้แล้วก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมทันทีครับใช้ความแข็งแกร่งเล่นงานแนวรับของประจวบได้ตลอดก่อนทำคนเดียว สอง ประตูแต่น่าเสียดายนะครับที่กิเลนผยองนั้นทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับคู่แข่งที่เหลือ สิบ คนไปอย่างสนุก สาม ประตูต่อ สาม และนั่นคือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผลงานดีที่สุดนะครับกับการลงเล่นให้กับต้นสังกัดบางคนได้ลงสนามด้วยแอสซิสต์ด้วยยิงประตูด้วยพลังก็อย่างเยอะเลยครับโดยเฉพาะในรายของอันเดสตูนเยสผลงานเนี่ยดีมากๆและผมเชื่อว่าหลายคนคงจะใส่เขาในผู้เล่นตัวจริงแน่ๆเลยต้องมีอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งตำแหน่งเนี่ยวิกเตอร์กาโดโซกับอันเดสตูนเยสแต่คราวนี้ครับมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ผมไปดูแล้วผมไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับและผมเชื่อว่าบางคนอาจจะมองข้ามเขาไปเลยไม่ได้สนใจเขาเลยครับไปเอาแต่ดาวดังทีมใหญ่ต่างๆลองมาดูกันหน่อยครับโดยเฉพาะแดนหน้าของกลุ่มนี้ผมจัดเสียตัวจริงเป็นนักเตะที่พวกเรานั้นไม่คาดคิดว่าเขาจะโชว์ฟอร์มดีในสัปดาห์ที่ผ่านมาคะแนนออกมาทั้งหมดได้ ห้าสิบเก้า คะแนน เป็น ห้าสิบเก้า คะแนนแบบเพียวๆนะครับไม่มีการคูณสองใช้ไอเทม super power นั่นหมายความว่าบางคนเนี่ยบวกคะแนนคูณสองไปแล้วเนี่ยยังได้คะแนนเยอะกว่านี้ไม่เท่าไหร่เลยนะครับไปดูกันหน่อยครับห้าสิบเก้า คะแนนของนักเตะที่เรามองข้ามในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วสัปดาห์นี้ก็น่าจับตามองและไม่ควรมองข้ามเขาอีกต่อไปแล้วครับผู้รักษาประตูกฤษณะกันกลิ่นจากโปลิสเทโรสามกองหลังมีทศพลชมชนจาก บี จี ไอแซคฮอนนี่กับควอนไดฮีจากโปลิสเทโรกองกลางสี่คนครับแดเนียลกาเซียโตติจาก บี จี รัตนากรใหม่คามิจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดณัฐวุฒิสมบัติโยธาจากการท่าเรือและสุภศักดิ์สารพีจาก บี จี ส่วนสามกองหน้าชาตรีฉิมทะเลจาก บี จี กิรติเขียวสมบัติจากโปลิสเทโรและวิลเลียมเอริเก้จาก พี ที ประจวบครับผมว่าห้าสิบเก้าแต้มเนี่ยอาจจะเยอะกว่าบางคนที่จัดแบบคิดแล้วคิดอีกฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่าผู้เล่นแต่ละคนฟอร์มเป็นยังไงกันบ้างเริ่มต้นแดนต่อแดนผู้รักษาประตูกฤษณะกันกลิ่นครับคว้าไปห้าแต้มนะครับโดยประตูในวัยสามสิบหกของโปลิสเทโรเนี่ยลงเฝ้าเสาเป็นเกมที่สองในซีซั่นนี้เนื่องจากว่าประสิทธิ์พดุงโชคติดโทษแบนแต่เขาก็ช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่สี่ของฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เก็บสามคะแนนในลีกในรอบเก้าเกมเหนือระยอง เอฟ ซี ได้ทศพลชมชนครับห้าคะแนนเหมือนกันปราการหลังในวัยสามสิบเอ็ดหากคุณจะเลือกกองหลังจากยอดทีมคลองหลวงก็ย่อมมองไปที่วิกเตอร์กาโดโซหรือไม่ก็อันเดสตูนเยสเป็นตัวเลือกแรกๆแต่ว่าล่าสุดนัดที่สิบสี่ทศพลได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนัดที่ห้าของฤดูกาลซึ่งปรากฏว่าช่วยเพื่อร่วมทีมกดเกมรุกของสุพรรณอยู่หมัดเลยครับแล้วก็เก็บแต้มจากการลงตัวจริงพร้อมกับพาทีมเก็บคลีนชีทได้ด้วยไอแซคฮอนนี่ครับห้าคะแนนกองหลังกาหน้าของโปลิสเทโรเนี่ยก็ยืนปักหลักเป็นกองหลังตัวกลางและก็เก็บกวาดแนวรุกของระยอง เอฟ ซี ได้เรียบตลอดเก้าสิบนาทีและก็เก็บคลีนชีทให้ตัวเองพร้อมกับต้นสังกัดส่วนควอนไดฮีครับห้าคะแนนเหมือนกันกองหลังเท้าซ้ายชาวเกาหลีใต้ในวัยสามสิบเอ็ดก็ยังคงโดดเด่นในแนวรับให้กับโปลิสเทโรเขาช่วยทีมเก็บคลีนชีทนัดนี้ได้สำเร็จแล้วก็เป็นนัดที่สี่ของฤดูกาลโดยเกมนี้เขาเกือบจะทำประตูได้จากลูกฟรีคิกด้วยแต่น่าเสียดายครับที่บอลนั้นไม่ผ่านมือของกำพลปฐมอัคคกุลประตูของทางระยองแผงกองกลางกันบ้างดานิเอลกาเซียโตติเก็บไปห้าคะแนนครับโดยมิดฟิลด์ชาวสเปนิชทำหนึ่งแอสซิสต์โดยมีโอกาสยิงประตูหลายครั้งทีเดียวแต่น่าเสียดายครับที่ทำไม่ได้ทำให้อดยิงฉลองก่อนจากลาส่วนรัตนากรใหม่คามิครับคว้าไปห้าคะแนนในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นพบกับแบงคอกผู้เล่นกองกลางเชิงรุกอย่างจักรพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในการใส่ชื่อลงสู่ทีมคุณซึ่งก็ใช่แหละครับจักรพันธ์ทำผลงานได้ดีจริงๆด้วยการยิงประตูขึ้นนำให้กับบุรีรัมย์แต่เกมนี้เนี่ยรัตนากรที่หลายคนมองข้ามแถมราคาก็ถูกกว่าจักรพันธ์ประมาณหนึ่งกลับมาทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันในบทบาทของเขาแถมยังเปิดลูกเตะมุมทำแอสซิสต์ให้กับเรนาโตเคลิชโมงประตูชัยได้ด้วยคนต่อมาครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาคว้าไปหกคะแนนโดยกองกลางจากการท่าเรือที่ปกติมักจะได้โอกาสลงในฐานะตัวสำรองเกมนี้ลงมาปั่นป่วนเกมรับของอดีตต้นสังกัดตัวเองอย่างยอดเยี่ยมแม้จะมีเวลาลงเล่นเพียงแค่สิบเก้านาทีแต่ก็ทำได้หนึ่งลูกจากการชาร์จหน้าประตูในช่วงท้ายเกมให้ทีมเอาชนะราชบุรีโดยปีนี้เขายิงไปสองลูกแล้วอีกหนึ่งคนคือดาวรุ่งอย่างสุภศักดิ์สารพีครับเก็บไปหกคะแนนโดยวิงซ้ายดาวรุ่งในวัยยี่สิบปีก็ถูกส่งลงสนามเป็นเกมแรกในไทยลีกท่ามกลางข่าวลือว่า บี จี จะทุ่มคว้าธีราทรบุญมาทันก่อนที่ข่าวนี้จะจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เจ้าตัวก็ตอบคำถามแทนสโมสรว่าพี่อุ้มพี่อุ้มรอก่อนรอก่อนยังไม่ต้องมาครับโดยการเบิกสกอร์แรกในชีวิตจากการลากเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษแบบสุดสวยด้วยปิดท้ายที่สามกองหน้าครับเริ่มต้นที่กิรติเขียวสมบัติหกคะแนนกองหน้าประสบการณ์สูงห่างหายจากการยิงประตูร่วมสิบเดือนแถมเกมนี้ลงมาเป็นสำรองแต่เป็นทีเด็ดครับได้โอกาสทำประตูจากลูกโหม่งที่เป็นของชอบของเขาในช่วงท้ายเกมและกลายเป็นประตูชัยให้โปลิสเทโรเปิดบ้านเอาชนะระยอง เอฟ ซี ไปได้หนึ่งต่อศูนย์วิลเลียมเอริเก้ครับหกคะแนนซึ่งถ้าเกิดจะให้เลือกกองหน้าสักคนในทีม พี ที ประจวบมาอยู่ในทีมแฟนโทปี้ของคุณวิลเลียมโมต้ากองหน้าเพื่อร่วมชาติของวิลเลียมดูจะมีภาษีดีกว่าพอสมควรเพราะว่าสถิติการยิงประตูถล่มทลายเหลือเกินแต่เกมนี้วิลเลียมเอริเก้ กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับด้วยการยิงสองประตูใส่เมืองทองและก็เกือบจะพาทีมบุกชนะกิเลนผยองได้ด้วยซ้ำน่าเสียดายครับที่เขาโดนใบเหลืองในเกมนี้ไปเลยโดนตัดแต้มไปหนึ่งแต้มเหลือหกคะแนนเท่านั้นคนสุดท้ายชาตรีฉิมทะเลครับห้าคะแนนซึ่งถ้าเกิดมีกองหน้าค่าตัวแพงมากมายในแฟนโทปี้ชาตรีเนี่ยไม่อยู่ในหมวดนั้นครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อลงสนามชาตรีแม้ว่าจะเป็นเพียงสำรองแต่เขามักทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเช่นเดียวกับเกมล่าสุดที่เขาลงสนามแทนชวัฒน์วีรชาติในช่วงกลางครึ่งหลังก่อนทำแอสซิสต์ให้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำประตูที่สามแล้วก็ปิดเกมเอาชนะสุพรรณไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ผ่านไปแล้วนะครับสองทีมยอดเยี่ยมทีมยอดเยี่ยมแรกเนี่ยคือทีม Out the Week ของแฟนโทปี้นี่คือนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีที่สุดในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็อีกหนึ่งผังเป็นผังผู้เล่นที่เราไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่าเขาจะทำคะแนนได้ดีแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ผมจัดผังสองไปเรียบร้อยคราวนี้มาดูผังที่สามผังเนี่ยเป็นผังที่ผมจัดไว้ในช่วงก่อนเกมนัดที่สิบสี่จะเริ่มขึ้นเดี๋ยวเรามาเช็คคะแนนกันแต่ผมเนี่ยไม่ได้ใส่ super power อะไรเลยนะครับ ไม่ได้สนอะไรทั้งสิ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผังของผมนั้นระบบการเล่นจะเป็นยังไงและคะแนนเท่าไหร่ครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานัดที่สิบสี่ผมเลือกใช้ระบบสาม ห้า สองครับประตูเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมจาก บี จี สามกองหลังเนี่ยมีตูนเยสกับวิกเตอร์กาโดโซเป็นคู่หูที่มาจาก บี จี เหมือนกันส่วนหนึ่งคนผมใช้ฟิลิปโรเลอร์จากราชบุรีกองกลางห้าคนนะครับไล่จากซ้ายไปขวามีสุภโชคสารชาติของบุรีรัมย์ซาดอมีซาเยฟของทางเมืองทองจักรพันธ์แก้วพรหมของบุรีรัมย์เซโกโซเรสของการท่าเรือและเจริญศักดิ์วงกรของสมุทรปราการส่วนคู่หูแดนหน้าใช้วิลเลนโมต้าจาก พี ที ประจวบและเนลสันโบนิยาจากการท่าเรือดูแล้วเนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับด้วยสภาพทีมอย่างที่เห็นกันผลงานส่วนใหญ่ของผู้เล่นบางคนเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดยเฉพาะผลงานของตัวสำรองทั้งฉัตรมงคลและก็ณัฐวุฒิที่เล่นให้กับชลบุรีและก็แบงคอกแพ้ทั้งสองทีมด้วยแต่โดยรวมสำหรับสัปดาห์แรกคนเล่นใหม่อย่างผมนี่ห้าสิบห้าคะแนนก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับพอไปวัดไปวาได้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับยังไงก็ลองจัดทีมมาดูแล้วก็ส่งภาพมาให้ดูหน่อยใน Facebook นะครับจะได้ขิงกันได้ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับก็เป็นว่าห้าสิบห้าแต้มของผมเนี่ยนะปลอบใจตัวเองแต่ที่แน่เลยนะครับผมไม่ใส่ไอเทมเลยนะ และสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ไอเทมดูดูซิว่าคะแนนผมจะเท่าไหร่ใครที่จัดได้คะแนนดีกับผมแบบเพียวๆนะโชว์มาหน่อยแต่ถ้าเกิดใครใช้ไอเทม super power ไม่ต้องมาคุยกันอ่าคราวนี้เดี๋ยวดูว่าสัปดาห์นี้เราจัดตัวแบบไหนผมจะเปลี่ยนกี่ตำแหน่งฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ผมว่าอาจจะมีปัญหาที่เล่นผ่านทางโทรศัพท์เดี๋ยวเราพยายามกำลังจะปรับระบบไปเรื่อยๆของรางวัลนะครับมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทเดี๋ยวจะมาบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีของรางวัลอะไรให้พวกเราได้ชิงกันบ้างแล้วก็ของผมเนี่ยนะครับใครที่ได้คะแนนมากที่สุดตั้งแต่เข้าห้องคิดไซด์โค้งมานะครับเดี๋ยวนับสี่สัปดาห์ก็คือนัดที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเดี๋ยวผมมีของรางวัลมาแจกแน่นอนฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ติดตามกันได้พรีวิวไทยลีกใครที่ไม่เล่นเกมก็ดูได้เพราะว่าผมก็เน้นข้อมูลจริงๆอยู่แล้วส่วนไอ้ตัวเนี้ยที่เราจัดตัวกันเนี่ยมันก็อิงจากข้อมูลจริงในสนามอยู่แล้วครับฉะนั้นเนี่ยโลกแห่งความจริงกับโลกของเกมมันเชื่อมต่อกันติดแน่นอนใครสนใจก็เข้ามากันได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่เลย สแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางโทรศัพท์ง่ายที่สุดแต่ถ้าติดปัญหาก็เข้าผ่านทางเว็บไซต์ส่วนวิธีการนะครับใครที่อาจจะเข้ายากนิดนึงเนี่ยผมจะทำวิธีการให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันสองวันนี้แหละเพื่อให้คุณนั้นเข้าใจวิธีการแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบง่ายที่สุดอยากให้มาเล่นด้วยกันนะครับมันสนุกดีเหมือนกันผมเนี่ยก็ชวนพ่อผมเล่นเหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะลองทำให้เขาดูนะครับว่าวิธีการเนี่ยมันเล่นยังไงจะได้มาสนุกกันในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้แล้วก็มาขิงกันผมนี่ห้าสิบห้าแต้มนะผมบอกไว้ก่อนนะอย่ามาล้อกันนะผมไม่ใช้ super power นะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้สี่ช่องทางนะครับ YouTube Facebook ไอ จี แล้วก็ Blockdit อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ YouTube ของผมด้วยครับพร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์ใหม่แบบนี้เมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังทะยานไปเรื่อยๆนะครับผมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงวันนี้ ยอดดีมากและผมคิดว่าถ้าไม่แตะแสนก็ใกล้ๆอ่ะอาจต้องมี เก้าหมื่น แต่จะ เก้าหมื่น เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่หวังว่าในช่วงสิ้นปีนี้จะใกล้เคียง หนึ่งแสน มากที่สุดถ้าจบ หนึ่งแสน ได้โหโคตรแฮปปี้เลยเป็นการหยุดปีใหม่ที่มีความสุขมากๆวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ